สวัสดีครับ ผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เจ้าของเว็บไซต์ เจ จิวเวลรี่ ดอท คอม นะครับ ก็ขอเรียนนำ เสนอผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งของ เจ จิวเวลรี่ อันนี้เป็นพลอยโกเมนนะฮะ ซึ่งบางเม็ดก็ แปดกะรัต บางเม็ดก็ห้ากะรัต นะครับ ก็เป็นพลอยที่สวยงาม เป็นพลอย เป็นพลอย ของไทยนะฮะ อันนี้ก็เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่ง ของ เจ จิวเวลรี่ ที่จะนำ เข้า เครื่องประดับ นะฮะ แล้วก็เสนอต่อ ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลอยชุดนี้ นะ ถ้าใครสนใจที่จะนำไปใส่วงแหวนก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะ นำเสนอแล้วก็ ให้ความรู้ ทุกท่านนิดนึงนะเกี่ยวกับพลอยโกเมน คือพลอยโกเมนเนี่ยก็ จัดอยู่ในตระกูลการ์เน็ตนะ จริงๆแล้วพลอยโกเมนนี่ก็มีหลายสีนะครับ สีเขียวสีอะไรต่างๆสีนะ แต่ที่เรามักพบกันก็คือสี ที่เห็นเนี่ยนะฮะก็คือ ดังแดงดำแก่ก่ำนะครับ ซึ่งเป็น พลอย พื้นบ้านของเรานะของไทย แต่จริงๆในตระกูลการ์เน็ตนี่ก็อยู่หลายประเทศเช่นกันนะสหรัฐอเมริกาก็มีอาร์เจนตินา ออสเตรเลีย บราซิล แทนซาเนีย แอฟริกานะอันนี้ ก็ มีหลายแหล่ง นะครับ แต่นี้ที่โชว์ทุกท่านก็คือของไทยของเรา นะครับ นี่ในเรื่องของ อดจะพูดไม่ได้ก็คือเรื่องของความเชื่อ นะผู้ที่สวมใส่โกเมน แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือในตำราก็บอกไว้ว่า ช่วยชะล้าง ความคิด ในด้านร้ายให้ออกไปจากจิตใจ งั้นคนเราเนี่ยบางทีก็คิดดีคิดไม่ดีใช่ไหมครับ อันนี้พลอยโกเมนก็จะช่วยเหลือเราได้ ทำจิตใจให้ก็จะช่วยให้จิตใจเราน่ะ มีสะอาดผ่องแผ้ว นะ ปราศจากมลทิน นะครับ แล้วก็เรื่องของพลังชีวิตก็จะกระตุ้นพลังชีวิตให้มี กำลังวังชา มีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความหวังในชีวิตเกิดขึ้นมา เมื่อเราได้ใส่สวมแสสวมใส่ แหวนที่มีโกเมนตรงนี้แล้วนะ ก็จะช่วยเหลือในด้านเรื่องนี้ และก็เหมาะสำหรับคนที่ขาดความเชื่อมั่น ในตัวเอง นะหลายคนก็ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว นะครับก็คือขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง นะ ก็จะมีพลังตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เสริมความกล้า ทำให้กล้าแสดงออกถึงสิ่งที่ตนเองคิดหรืออยากจะทำ แล้วก็กล้าที่จะเปิดตัวสู่สังคมภายนอกมากขึ้นนะ อันนี้ในตำราก็ บอกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ประสบปัญหาด้านความรักหรืออกหักนะฮะ ก็จะมีพลัง เพิ่มพลัง ในเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ปรับสมดุล ในเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็ ในตำราก็บอกไว้อย่างนี้นะครับ วันหน้าจะพูดถึงเกี่ยวกับ <coughs> วันนะที่จะ เราเกิดวันอะไรแล้วก็ใส่ อะไรดีนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเรียนนำเสนอนะครับช่วงนี้ก็ขอ ไปหาความรู้ก่อนนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอ เอ่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับจาก เจ จิวเวลรี่ ครับ